นับเป็นเวลากว่า 5 ทศวรรษมาแล้ว ที่โรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดปราจีนบุรี ได้สร้างบทบาทสำคัญ ในฐานะผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่เยาวชนไทย และผลิตบุคลากรคุณภาพออกมารับใช้ประเทศชาติมากมาย โรงเรียนมารีวิทยา เป็นโรงเรียนเอกชนสายสามัญศึกษาประเภทสหศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1และสังกัดคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ดำเนินงานโดยคณะนักบวชหญิง ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้แทนผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการและผู้อำนวยการ ตั้งอยู่ณเลขที่ 66 ถนนแก้วพิจิตร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนมารีวิทยามีอักษรย่อแห่งความภาคภูมิใจว่า มว. และปรัชญาซึ่งถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั่นก็คือ คุณธรรมนำการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม ตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า 50 ปี ได้มีผู้บริหารโรงเรียนที่มีความรู้ความสามารถผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาบริหารงานกันจนถึงปัจจุบัน เป็นจำนวนถึง 13 ท่านด้วยกัน ปัจจุบันดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของซิสเตอร์ดร.อัชราสุขพิบูลในปีการศึกษา 2555 มีจำนวนนักเรียน 2,358 คน บุคลากรครูจำนวน 157 คน และนักการภารโรงจำนวน 29 คน จากผลการประเมินคุณภาพภายนอกหรือสมศ.รอบ 3 ที่ผ่านมา โรงเรียนมารีวิทยาผ่านการประเมินด้วยคะแนนระดับคุณภาพดีมากในระดับประถมวัย และได้คะแนนระดับคุณภาพดีในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงทำให้โรงเรียนมารีวิทยาและฝ่ายการศึกษาโรงเรียนสังกัดคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดให้โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น โดยมีมาตรฐานดังนี้ มาตรฐานคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมารีวิทยามีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพและออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีน้ำหนักส่วนสูง และมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน รู้จักป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติดให้โทษ และหลีกเลี่ยงตนเองจากสภาวะที่เสี่ยงต่อความรุนแรง โรคภัย อุบัติเหตุ และปัญหาทางเพศ เห็นคุณค่าในตนเอง มีความมั่นใจ กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและให้เกียรติผู้อื่น สร้างผลงานจากการเข้าร่วมกิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และนันทนาการ โรงเรียนได้จัดโครงการสร้างเสริมสุขภาพ โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านกีฬา โครงการส่งเสริมศักยภาพด้านสุนทรียภาพ โครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดและสิ่งมอมเมาในสถานศึกษา นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ของนักเรียนในโรงเรียนสังกัดคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี เอื้ออาทรผู้อื่น และกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ประพฤติดี บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ยอมรับความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่าง ตระหนัก รู้คุณค่า ร่วมอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้จัดโครงการคุณธรรมนำทาง ศาสนานำใจ ใฝ่ประพฤติดี นำชีวีมีสุข โครงการร้อยดวงใจใฝ่ทำดี โครงการส่งเสริมงานอภิบาลแพร่ธรรมคริสตศาสนา โครงการเด็กดีมีน้ำใจรู้แบ่งปันสร้างสรรค์ชีวิตในวิถีพอเพียง โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิต โครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อสร้างสำนึกที่ดีให้แก่นักเรียน ในเรื่องของการแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โรงเรียนได้จัดโครงการรวมพลังสร้างสรรค์เด็กมารีรักการอ่าน ทำให้ลูกมารีมีนิสัยรักการอ่าน รู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากห้องสมุด และสื่อต่างๆรอบตัว มีทักษะในการอ่าน ฟัง พูด เขียน และตั้งคำถามเพื่อค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่ม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อการเรียนรู้ระหว่างกัน มีโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านเครือข่าย ICT เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้และนำเสนอผลงาน เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงร่วมกับผู้อื่นทั้งในและนอกโรงเรียน อีกทั้งมีภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตประจำวัน บนพื้นฐานความรู้และคุณธรรม นักเรียนมารีวิทยาทุกคนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ รู้จักตัดสินใจ แก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล และสร้างสรรค์ผลงานด้วยความภาคภูมิใจ กอบกับการตั้งใจแสวงหาความรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ส่งผลให้การสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา 2554 ที่ผ่านมา นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในภาพรวม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้รับโล่รางวัลอันดับหนึ่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 และผลโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากความเป็นเลิศทางด้านวิชาการแล้ว นักเรียนยังมีทักษะในการทำงาน รู้จักวางแผน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ และหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจ มาตรฐานด้านการจัดการศึกษา ครูมีการกำหนดเป้าหมายคุณภาพผู้เรียน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้ข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน มีการออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล โรงเรียนได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพครูมารี โครงการครูยุคใหม่ใส่ใจภาษาและพัฒนาสื่อ ครูใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม ผนวกกับการนำบริบทและภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาให้แก่นักเรียน ทั้งด้านการเรียนและคุณภาพชีวิตด้วยความเสมอภาค มีการศึกษาวิจัย และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในวิชาที่ตนรับผิดชอบ และใช้ผลในการปรับการสอน จากการดำเนินโครงการพัฒนาคุณธรรม เสริมสร้างอัตลักษณ์ความเป็นครูมารีวิทยา ทำให้คณะครูประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จัดการเรียนการสอนตามวิชาที่ได้รับมอบหมายเต็มเวลา เต็มความสามารถ มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดการเรียนรู้ และดำรงตนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ในส่วนของการบริหารงาน ซิสเตอร์ ดร.อัชราสุขพิบูล เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีภาวะผู้นำสูง และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ พัฒนาครูและผู้เรียน โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีระบบการทำงานเป็นทีม และใช้ข้อมูลการประเมินหรือผลการวิจัย เป็นฐานคิดทั้งทางด้านวิชาการและการสร้างแรงจูงใจ ยึดหลัก 3C 3 ส Clean สะอาด Calm สงบ Creative สร้างสรรค์ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในโรงเรียน บริหารจัดการการศึกษาให้บรรลุเป้าหมาย ตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้พร้อมรับการกระจายอำนาจ มีการสร้างขวัญกำลังใจ จัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรครู ให้คำแนะนำ คำปรึกษาทางวิชาการ และเอาใจใส่การจัดการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ ปรับภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงาม ร่มรื่น ส่งผลให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนพึงพอใจ ผลการบริหารจัดการศึกษา อีกทั้งยังมีคณะกรรมการสถานศึกษาคอยกำกับติดตาม ดูแล และขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษาให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา มีคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน การจัดกระบวนการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียน ทุกฝ่ายปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ทางด้านหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนมารีวิทยาเลือกจัดหลักสูตรสถานศึกษาเหมาะสมและสอดคล้องกับท้องถิ่น จัดรายวิชาเพิ่มเติมที่หลากหลายให้ผู้เรียน เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมและตอบสนองความต้องการ ความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน สนับสนุนให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ ที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการนิเทศภายใน กำกับ ติดตามตรวจสอบ และนำผลไปปรับปรุงการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ และครอบคลุมถึงผู้เรียนทุกคน และจัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการศึกษา สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อม และการบริการที่ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติ อาคารเรียนมั่นคง สะอาด และปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกพอเพียง อยู่ในสภาพใช้การดี สภาพแวดล้อมร่มรื่น และมีแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน จัดโครงการกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัย และความปลอดภัยของผู้เรียน จัดห้องสมุดที่ให้บริการ สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่เอื้อให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง โรงเรียนมารีวิทยามีการประกันคุณภาพภายในทุกปี โดยกำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ และใช้สารสนเทศในการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา นำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และจัดทำรายงานประจำปี ที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนมารีวิทยา มีการสร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ สวนพ่อพอเพียง และแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ ในโรงเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และบุคลากรของสถานศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรภายในสถานศึกษา ระหว่างสถานศึกษากับครอบครัว ชุมชน นักเรียนสามารถดำเนินชีวิตอย่างฉลาด ตามคุณค่าพระวารสาร พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ในยุคโลกาภิวัตน์ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข มาตรฐานด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา ในการพัฒนาสถานศึกษา ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นที่กำหนดขึ้น โรงเรียนมารีวิทยาได้จัดโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นที่กำหนดขึ้น เช่น โครงการส่งเสริมอัตลักษณ์ โครงการค่ายจิตอาสาพัฒนา โครงการพอเพียงตามรอยพ่อหลวง จากผลการดำเนินงานนี้ได้ส่งผลให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญาของโรงเรียน ทำให้นักเรียนสามารถดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาด ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในยุคโลกาภิวัตน์ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข มาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้น แนวทางปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษา ให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น เช่น โครงการพัฒนาหลักสูตรและการสอน โครงการมารีร่วมใจขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์การเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียน ASEAN Study Center และโครงการอื่น ๆ อีกมากมาย จากการมุ่งมั่นจัดการศึกษาดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับชาติมากมายในปีการศึกษา 2554 ที่ผ่านมา จากอดีตสู่ปัจจุบัน โรงเรียนมารีวิทยาเริ่มต้นด้วยปณิธานที่หนักแน่น ที่จะทำทุกอย่างเพื่อนักเรียนและสังคม ปณิธานที่แปลเป็นปรัชญาของโรงเรียน ก็ยังคงเป็นจุดหมาย ให้คณะผู้บริหาร คณะครูทุกคน ทุ่มเททำงานหนัก เพื่อเป็นการสานต่อพันธกิจ ด้านการจัดการศึกษาของโรงเรียนมารีวิทยา จากวันนั้นจนถึงวันนี้ โรงเรียนยังคงยึดมั่นในความตั้งใจ ที่จะทุ่มเทเพื่อการศึกษาของนักเรียนทุกคน ในการเสริมสร้างคุณภาพด้านการเรียนรู้ เสริมสร้างด้านคุณธรรมจริยธรรม และฝึกทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนทุกคนก้าวไปเป็นคนเก่ง คนดี ในระดับประเทศและระดับสากล